ยะซอง สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ได้เดินนะคะ ลงจากเขา นางปุ๊กลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะเดิน เข้าไปในหมู่บ้านม้งไมโครเวฟนะคะ แล้วระหว่างทางนะคะ เดี๋ยวเราจะถ้าเราเจอผลไม้แปลกๆ หรือว่าเจอ บรรยากาศยังไงนะคะ ก็จะถ่ายทำให้พี่น้องดูเนาะ อันนี้ก็คือเดินจากเขา นางปุ๊กลงมานะคะ ก็คือจะเดิน เล่นๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเห็นแบบบรรยากาศตรงไหนที่สวย เห็นผลไม้หรือว่าเจออะไรที่แบบน่าสนใจนะคะ ก็จะถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูนะคะ ค่ะก็บรรยากาศข้างบนนี้นะคะ ก็ถือว่าเย็นมากๆเลยนะคะ นี่อันนี้ ที่เป็นด้านล่าง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือมองเห็นไม่ชัดอ่ะเพราะดีมันมีหมอกอะไรประมาณนี้นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านนะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปค่ะ ค่อยๆเดินไปนะ เดี๋ยวถ้าเราเจอแบบพวกผลไม้ป่าหรือว่าอะไรที่น่าสนใจก็จะให้แบบถ่ายทำให้พี่น้องดูนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้แบบ ไปทำอะไรมากนะคะ ก็คือวันนี้ก็ว่างอยู่เนาะว่างก็เลยแบบ มาเดินเล่นๆนะคะ ค่ะก็บริเวณนะคะที่เดินมาตรงนี้นะ ก็จะมีต้นไม้เนาะ ก็ถือว่าต้นไม้ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ ไม่ค่อย เล็กเท่าไหร่นะ แล้วก็ช่วงแบบ ถ้ามันเป็น บริเวณที่ใกล้เคียงแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็ชาวบ้านเขาก็จะทำไร่ทำสวนกันนะคะ นี่เราจะไม่เดินเข้าไปข้างในนะคะ นี่ก็คือมีต้นไม้เนาะ ต้นหนึ่งซึ่งก็ใหญ่มากเลยนะคะ ต้นตั้งหน้านี้นะคะ ใหญ่มากๆเลย แล้วเขาก็สูงด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นไม้นะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู บริเวณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ไม่ค่อยสวยแล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะ เส้นสีเหลืองๆตรงนี้ เขาเรียกว่าฝอยทองนะคะ ถ้าเป็นภาษาทางการเนี่ยเขาเรียกว่าฝอยทองเนาะ แต่ภาษาม้งเขาเรียกว่าก้าวจือเซนะคะก้าวจือเซนะ คือถ้าเป็นม้งเนี่ยเขาจะใช้ต้นนี้นะคะ ในการ ทำเป็นสมุนไพรอะไรแบบนี้นะคะ ต้ม กับไก่แล้วก็กินได้นะคะ หรือว่า ถ้าเป็น คนไทยเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะนำไปผักแบบ ไปผักได้นะคะนำไปผักแล้วก็ผักกับน้ำมันประมาณนี้นะคะก็สามารถแบบรับประทานได้นะคะ ซึ่ง ต้นฝอยทองเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ คล้ายๆพวกกาฝากอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าสมมุติว่า คลื่นปกคลุมนะคะ ยาก หรือว่าวัชพืชบริเวณไหนนะคะที่เขาไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย เขาจะดูดสารอาหารนะคะจากวัชพืชนะคะก็จะทำให้วัชพืชตัวนี้ตายได้นะซึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือวัชพืชที่ต้น ฝอยทองนะคะไปปกคลุมนะคะ ก็ ถ้านานๆไปนะคะ วัชพืชที่โดนคุมนะคะก็จะตายไปนะคะก็จะเป็นประมาณสภาพแบบนี้เลยนะคะ ก็คืออันนี้คือตายแน่นอนนะคะ ดังนั้นเวลาที่ฝอยทองนะคะเราสามารถนำมารับประทานได้นะคะนำมาผักก็ได้นะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ซึ่งฝอยทองเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบตระกูลเดียวกับพวกกาฝากอะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นนะคะเวลาที่เราจะรับประทานเนี่ยเราต้องรู้จักนะคะว่า ไปขึ้นบนวัชพืชต้นไหนนะคะถ้าเป็นวัชพืชที่มีพิษ อะไรประมาณนี้นะคะเราไม่สมควรที่จะนำมารับประทานนะคะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเราจะกินพิษเข้าสู่ร่างกายนะคะแต่ถ้าสมมติว่าขึ้นบน บริเวณวัชพืชนะคะที่ไม่มี สารพิษนะคะตัวนั้นคือแนะนำให้กินได้นะคะนอกจากว่าเราจะนำไปทำเป็นสมุนไพรเราสามารถนำไปแบบ ทำกับข้าวกินแล้วนะคะตัวนี้จริงๆนะคะสามารถแบบนำไปย้อมผมได้ด้วยนะคะอันนี้เราเห็นเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเด็กไปนั้นเราจับไปนานๆแบบนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะนี่อันนี้จะขยับให้ดูนะ นี่ รอแป๊บหนึ่งนะคะมือของเราก็จะเป็นสีอะไรนะ สีน้ำตาลค่ะถ้าเราจับมาเยอะๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยับไปไปมาๆเนี่ยแป๊บเดียวนะคะมือของเรานะคะจะเป็นสีน้ำตาลนะ แต่อันนี้ไม่ออกสีอ่ะ ปกติถ้าเราเก็บไปนานๆประมาณนี้นะคะ มือของเราจะออกเป็นสีนะคะสีน้ำตาลเลย แต่อันนี้ไม่ออกอ่ะ <laughs> เขาบอกว่าเราสามารถนำนะคะต้นแบบ ฝอยทองนี้นะคะไปแบบ ย้อมสีผมได้นะคะก็จะให้เป็นสีดำเนาะ แต่อันนี้คือจับแล้วจับให้ดูแล้ว <laughs> ขยำขยำในมือให้ดูแล้วแต่มันก็ยังไม่ออกสีอ่ะปกตินี่ถ้าเราเก็บไปแบบ นานๆหรือว่าเราเก็บพวกยอกเนี่ยเก็บในปริมาณที่เยอะเงี้ยค่ะ ใช้มือเก็บไปไปมาๆนะคะแป๊บเดียวนะคะมือของเราก็จะ ดำนะคะ อันนี้ยังไม่ออกสีเลยเนี่ย เนาะ มันจะออกสีดำหรือว่าน้ำตาลเข้มๆประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้คือจับให้ดูแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมไม่ออกสี ปกติมันจะออกสีนะ ถ้าจับไปแบบ นานๆประมาณนี้นะคะ ไป เดี๋ยวเราไป ค่ะเมื่อกี้นะคะ ที่ขยำเอาใบเอาตัว ยอด ฝอยทองนี้นะคะ ขยำมือไปไปมาๆเดี๋ยวนี้ออกสีแล้วนะเนี่ย โดนมือแล้วออกสีตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ตรงนี้นะคะ จะเป็นสี น้ำตาลนะคะ ที่ฝ่ามือนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นบ้างนะคะ ค่ะนี้นะคะ เราก็เดินมาถึงบริเวณนี้แล้วนะ เราเห็นแบบ ต้นนี้นะคะ จะมีดอกแบบสีขาวๆเนาะ ออกมาตามลำต้นนะคะ ดอกของเขาจะสีขาวๆนะเต็มต้นเลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่รู้นะว่าต้นนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ นี่ ดอกของเขาจะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ เป็นแบบช่อยาวๆไปเลยค่ะ ไป อันนี้ดูเสร็จแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปอีกที่นึงเนาะ ค่ะนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็แบบลงไป เดินไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าเจออะไรที่น่าสนใจก็จะให้พี่น้องดูนะ นี่อะไรเนี่ย ใช่ ตัวนี้เป็นผีเสื้อนะ ใหญ่มากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าผีเสื้ออะไร เอาบินไปแล้วนะคะ นี่บินไปแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ เราจะค่อยๆเดินไปเนาะ แล้วก็จะกลับไปที่ หมู่บ้านนะคะ ค่ะนี้เราก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบ เป็นถ้วยหญ้าเขียวๆอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ เป็นต้นที่แบบเขามีพิษนะคะ อันนี้ถ้าเราแบบไปโดนข้าวนะคะ มันจะปวดแสบปวดร้อนนะคะ ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะ คือ บริเวณใบถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ยจะมีหนามขึ้นนะคะ ถ้าเราแบบไปโดนข้าวนะคะ มันจะปวดแสบปวดร้อนนะคะ ต้นนี้ถ้าเป็นไปได้ก็แบบพยายามเนาะ อย่าไปเข้าใกล้นะคะ หรือว่าอย่าไปถูกมันนะคะ มาเดี๋ยวเราไป ค่อยๆเดินไปนะคะ ถ้าเราเห็นอะไรที่แบบน่าสนใจอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะ ให้พี่น้องดูนะคะ ค่ะนี่นะคะเรามาเจอเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูนะคะ ต้นนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาจะ มีแบบเป็นเถาๆประมาณนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้กำลังออกดอกนะคะ คือดอกของเขานะคะจะแบบ เป็นแบบสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใช่สีขาวสีแบบเขียวอ่อนๆนะคะ เต็มเถาวัลย์เลยนะคะ มีเยอะมากด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะ ที่จริงต้นนี้นะคะ ต้นนี้ เราจะเรียกว่าองุ่นป่าเนาะนี่นะคะ เป็นองุ่นป่านะแต่อันนี้คือกำลังออกดอกอยู่นะคะ เต็มเถาวัลย์นี่เลยค่ะที่เป็นดอกขาวๆนี่นะคะ คือออกดอกอยู่นะยังไม่มี ผลของมันนะคะอันนี้นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะบริเวณเถาวัลย์นะคะที่ บริเวณนี้นะคะจะ มีหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ใช่หมดเลยนะคะนี่ มีเยอะมากเลยนะคะนี่จะเป็น ดอกองุ่นป่านะคะ เป็นพวกดอกองุ่นป่านะแต่ยังไม่มีลูกนะคะช่วงนี้ยังไม่ได้ออกลูกนะคะ หรือว่าผลขององุ่นป่านะคะ เดี๋ยวเราเดินไปอีกที่หนึ่งนะคะถ้าเราเจออะไรอีกเราก็จะถ่ายทำให้ดูนะคะ แล้วเราก็เจอ อันนี้ ต้นนี้นะคะ นี่ ผลของเขาจะขนๆอย่างนี้นะแต่เวลาเราไปจับไม่เป็นไรนะคะ รู้สึกว่ามีอันนึงแล้วนะ ที่สามารถแบบรับประทานได้ ผลของเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่อย่างนี้เลยค่ะ เขาเรียกต้นนี้ว่ามันเครนนะคะ เวลาเรากินไปเนี่ย คือมันจะ <laughs> เวลาที่เรารับประทานเนี่ย ถ้าเรารับประทานในปริมาณที่เยอะมากๆนะคะ ฟันของเรานะคะจะออกเป็นแบบฟันหรือว่าปากหรือว่าลิ้นเนี่ยมันจะ เหมือน ออกเป็นสีม่วงๆอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ รู้สึกว่ายังไม่ได้แก่เนาะถ้าแก่เต็มที่นะคะมันจะแตกออกมาในลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ แต่อันนี้ยังไม่ได้แก่เต็มที่นะ ไปเดี๋ยวเราจะไปอีกที่นึงนะคะ ถ้ามีอะไรที่แบบสนใจก็จะถ่ายทำให้ดูนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นต้น มะเดื่อกเนาะแต่ว่าเขายังไม่มีผลนะคะ เป็นมะเดื่อกนะยังไม่มีผลค่ะ นี่เดี๋ยวเราเจอแมลงอะไรเอ่ย ตัวสีเขียวๆนี่เลยอะ น่าจะเป็นพวกแมลงเต่าทองอะไรนะคะประมาณนี้แหละ แต่ไม่รู้อะทำไมตัวนี้สีเขียวเนาะสีเขียว นี่อยู่ที่ใบไม้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ เราเดินไปกันต่อนะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาถึงอีกบริเวณหนึ่งนะคะก็จะเป็นแบบที่ อยู่ติดกับหมู่บ้านด้วยเนาะแล้วก็ ที่บริเวณนี้นะคะส่วนใหญ่ก็ ชาวบ้านเขานะคะใช้ทำแบบเป็นที่ปลูกผักเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกกะหล่ำพวก ผักกาดขาวอะไรประมาณนี้นะคะแต่ช่วงนี้ก็ คิดว่านะคะพี่น้องคงจะ เริ่มที่จะทำการแบบว่า ขุดดินอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อเตรียมสำหรับในการเพาะปลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเดินไปนะอันนี้ก็ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ค่ะนี้นะคะถ้าเราเดินมา ถึงบริเวณนี้นะคะก็เราก็จะสามารถมองเห็นเนาะ หมู่บ้านนะคะก็จะอยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ อันนี้เราเดินอยู่บนดอยอีกลูกนึงเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะลงไปในหมู่บ้านนี้นะคะก็เป็นหมู่บ้านที่ น้องอยู่นะคะก็ เรียกว่าหมู่บ้านม้งไมโครเวฟนะคะ ปกติก็จะไปไปมาๆเนาะระหว่างม่อนแจ่มกับ หมู่บ้านม้งไมโครเวฟนะ <laughs> เดี๋ยว เรา ค่อยๆเดินไปนะคะ อันนี้นะคะก็ มาเดี๋ยวลงมา ตรงนี้นะ อีกโค้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ ถือว่าไกลไหมก็ไกลเหมือนกันนะคะ ไกลเหมือนกันนะ เดินมาตั้งแต่เขานางพุกลงมาเลยนะคะ เดี๋ยวก็ใกล้ๆใกล้ๆจะถึงหมู่บ้านละ <laughs> ไม่ใช่ใกล้ๆยังไกลอยู่นะคะ ยังไกลอยู่นะ เดี๋ยวเรามา ดูต้นนี้นะเห็นมีลูกอะไรแปลกๆอ่ะ ที่อยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ สีเหลืองๆนะคะเดี๋ยว เราจะออกจากบริเวณถนนตรงนี้นะคะ แล้วเข้าไปดูเนาะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าผลไม้อะไรนะ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันค่ะ ค่ะก็เป็นต้นที่อยู่ทางด้านหน้านี้เลยนะคะ ลูกของเขาก็เต็มต้นนะเดี๋ยวจะขยายให้ดูเนาะ ขยายให้ดูนะคะ เอา นี่ซูมให้ดูแล้วนะคะ ก็คือจะสีเหลืองๆนะคะเต็มต้นเลย แต่อันนี้คือ ไม่สามารถเดินไปได้นะคะ เพราะว่าบริเวณนี้มันจะชันมากๆเลยนะคะ ก็ ถือว่า <laughs> เป็นผลไม้ที่แบบแปลกๆเนาะ ถ้าไปดูใกล้ๆได้เนี่ยหนูจะ พาไปดูนะแต่ตรงนี้คือเดินไปไม่ได้แล้วนะคะก็คือซูมให้ดูอย่างเดียวนะคะ ก็จะผลของเขาจะออกสีเหลืองๆนะคะ สีเหลืองๆเลยนะคะเต็มต้นค่ะตรงนี้ เต็มต้นเลยนะคะ ไม่รู้ว่า <laughs> มันจะกินได้ไหมนะคะ ก็เป็นผลไม้ป่านะแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าชื่ออะไรด้วยนะคะ ก็คือเดินมาแล้วเจอนะคะก็เลยถ่ายทำให้พี่น้องดูนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วนะ ไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ค่ะก็ เราก็เดินมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะแล้วนะคะ ก็เห็นต้นนี้นะคะเขากำลังออกดอกเนาะสวยๆนะคะ ซึ่งก็ดอกเขาจะออกเต็มต้นเลยนะคะ อันนี้เราสามารถเข้าไปดูแบบใกล้ๆได้นะเดี๋ยวจะ เข้าไปดูใกล้ๆนะคะ เอาบริเวณใกล้ๆเนาะ ไม่รู้นะคะว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ นี่เดี๋ยวนะอันนี้คือเข้าไปดูใกล้ๆได้เลยนะคะ ก็ ทั้งหมดเนี่ยค่ะคือทั้ง ต้นนี้คือมีดอกตัวสีขาวสีขาวๆนี่หมดไม่ใช่ขาวสิต้องบอกว่าสีแบบ เขียวอ่อนๆเนาะอันนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะอันนี้คือดูแบบใกล้ๆเลย อาจจะสั่นๆบ้างนะคะเพราะลมพัดไปๆมาๆค่ะ เดี๋ยวจะจับให้ดูนะให้ไม่ต้องแบบขยับ นี่ คือ <laughs> มันกำลังออกดอกอะ ออกดอกประมาณนี้เลยนะคะ นี่ มันจะออกสีเขียวเขียวอ่อน อมเหลืองๆด้วยนะคะคือทั้งต้นเนี่ยค่ะก็จะมีดอกตัวนี้นะคะขึ้นเต็มเลยนะคะ นี่เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเนาะ เดี๋ยวถ้าเขามีลูกหรือว่าเขาออกผลยังไงอ่ะ ค่อยมาแบบถ่ายทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น ช่วงที่เขากำลังออกดอกอยู่เนาะ ค่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ ถือว่าสวยเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่สวยนะ <laughs> สวยค่ะ สวยเหมือนกันเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินกันต่อนะคะ เราจะเดินไปแล้วนะคะ ค่ะก็อันนี้นะคะ ก็เดินมาแล้วก็พบ เจออีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นลูกมะเดื่อกเนาะเนี่ย เป็นลูกมะเดื่อกนะคะ ซึ่ง มะเดื่อกเนี่ยเป็นผลไม้นะคะที่ออกผลนะคะ ตลอด ทั้งปีเลยนะคะ เราสามารถแบบเก็บกินได้นะคะ ถ้าเป็นลูกสีแดงๆนะคะ ก็สามารถเก็บกินได้นะ รสชาติของเขาจะหอมหวานค่ะ หอมหวานนะ ก็คืออันนี้เดินมาเนาะก็จะอยู่ข้างทางเลยนะคะ ก็ถ่ายทำให้พี่น้องดูนะคะ ก็หมู่บ้านนี้นะคะ ก็ถือว่า <laughs> เป็นหมู่บ้านนะคะที่มี ผลไม้ ตัวนี้นะคะมากที่สุดเลยนะคะ โดยเฉพาะลูกมะเดื่อกนะคะ มากนะคะ ยังไงก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ ใกล้ๆหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปพบกันใน คลิป ต่อๆไปค่ะ